ไปใส่ไม้เมา
มันจะหน้าพุ่นละพ่อ
แต่หน้าวะ
เออ
อืม หนาวอะไรเมา แต่นี้กินยังมากิน
แต่ ยาก
ได้ลาบอ่าพี่เมาได้ลาบมาเด้อพี่น้องนะครับนี่กิน แต่มาจะใส่งานยังเนี่ย
เอองาน
หาคนตายวะ งานแจกเขาวะ
เออมีขึ้นมา
อืม ใครเรียกออกก็ได้
เออ
จะออกตัวอะไรเงี้ยวงวนี่
ออก สอง ห้าเจ็ดเออสองห้า
สองห้าเจ็ดอื
ครับครับครับ
มนะครับเราบอกเด้อนะครับเมื่อกี้นะ
ห้าเจ็ดเออถูก
หนาวไหมเมาเนาะ หนาวปะ
เออ
อืม อืมอืมนี่เขาด้วยเมาเลย นี่เราว่าหนาวเนาะ
เออ
ว่าเห็นไปรับจ้างอย่างเงี้ยเมา
เออไปอยู่เออ
มื้อนี้ว่าไปบ่
ปีนี้ เพิ่นสิพาไปอยู่
เจ้
สองห้าเจ็ดนี่เออ
อืม
เพิ่นให้เข้า เพิ่นว่าเออ
อืม
สร้างอยู่ พอ เออเออ
นะครับวันนี้น้ำเมากับมา หามารวยแตะเช้าเนาะมื้อเนาะนะครับ เมื่อกี้ไปเห็นนางเด่นอยู่หน้าบ้าน แม่เฒ่าเด้อนะครับ ว่าจะไปบอกเลขแม่เฒ่าบ่นะครับ เห็นหมอรวยก็เลยย่างมาหาเลยนะครับก็เลยมา ถามแนวทางเล่านะครับ ว่า ใกล้เลขรัฐบาลไทยออกก็เลยเนี่ยเมาซั่นดอก นะครับ เราก็บอกเมื่อกี้นะครับว่า นะครับ คำแรกที่เราบอกคือ สองห้าเจ็ดนะครับเป็นเลขของน้ำเมา อืม เดี๋ยวจะทำเลขล่างมือนี้นำนะครับ ถามเลขล่างไปพร้อมเลยนะครับหาได้
เออเออเออ แล้วก็ไปก่อน
อืม
จะเข้ามา ทำยังไง เออ เออ
เนี่ยเมา
ฮะ
มื้อนี้วันพุธเด้อมื้อนี้
มันไม่พูดเนาะ
มีเลขลาวลาวพัฒนา
เออ มันพูด
อยากได้เลขลาวพัฒนานำเลยเนี่ยตัวใด
เออ เรื่องราวพัฒนา เออ
ลาวพัฒนาตัวใดเนี่ยเมา
พัฒนามันหน่วย หน่วยสี่หนึ่งที่สิบสองเออถูก เออเอา เออแล้ว สองร้อยที่เออสองร้อยอืม เราบอกว่าก็อืม ที่เรา ต่างๆอืมอืมเออ
ก็คุยงี้เมาบอกเลขแม่นแท้คือบ่บอกงี้หมอรวยแน่นอ
ถ้าถึงปีสามเดือนแล้ว ไม่มีอะไร
อืม
ก็จะไปเอาปลาทั้งหมดให้ดูอืมอืม
นี่กินของไกลมากนะครับ
แต่ว่าไปหาคนดู
โอ้เขาฮ้อนเลยเมาน่ะ
เออเขาทอดพ่อ
เขาฮ้อนได้กินแซ่บๆพี่น้องนะครับ
เออ
เดี๋ยวก่อนเราว่าเราไป
เอาไว้เอาไว้มาพ่อก่อน
ไปกินงานคือสวรรค์แล้วนะครับ
เออ
เดี๋ยวนี้ ลูก
สอง ห้าเจ็ดเออสองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ดอื
ครับครับครับ
มนะครับเราบอกเด้อนะครับเมื่อกี้นะ
ห้าเจ็ดเออถูก
ถือว่าน้ำเมา จะไปงาน
เออ
แจกเขาเนาะนะครับ
ครับ
อืม
เออ ก็ขอให้ผมขึ้นมาเนี่ยที่พี่ทำได้เออเอามาไว้ให้เขียนก่อน
อืม
เออ
เดี๋ยวถามเด็กเล่าแล้วทีนึง น้ำเมา
ฮะ
มีเลขเล่าวะ
เรื่องราวมันมีอยู่แต่ว่า เพิ่นเอาไปให้
อืมแสดงว่า
แม่กอบดีแล้วแต่ว่า ก็พอจะเอา เออเจ้าของเจอ มีอะไร
แสดงว่าให้ตัวนั้นแล้วนะครับเนาะตัว
เออ เออเออไม่มีอะไรเออ
ผมตัวที่แรกแล้วนะครับ
เออ
เพราะว่าขอเราหลายรอบเราก็บ่ให้นะครับแสดงว่าตัวนั้นละตัวเดียว เลยนะครับเอาเล่นได้ทั้งรัฐบาลไทยทั้งเด็กลาวเลยพวกนี้เลยเด้อนะครับ ในวันพุธที่ยี่สิบเก้าเนาะนะครับ
เออ
เราสามารถเอาไปเล่นเลข พื้นบ้านเลยนะครับเนาะ
เออตามไปคิด
เลขพื้นบ้าน
แล้วบันหวยออกก็
ถือได้ทั้งห้าน้อยพิเศษนะครับ
เออเออ
น้าเมาบอกในมักจะออก
เออ เออโชคดีนะอืม
เลข น้อยพิเศษน้ำเด้อนะครับตามที่หมอรวย สัมผัสกับน้าเมาคนพิเศษมาประจำเนาะนะครับ
เออ พ่อใช่
ซื้อได้หลายอย่างนะครับ
เออ
อืมตัวเพิ่นบอกคือสองห้าเจ็ดเด้อครับมื้อนี้เด้อนะครับ ถามรายละเอียดแล้วก็มาบอกตัวใดอีกนะครับ ขอลองเบิ่งนะครับสำหรับคนพิเศษในวันนี้
อืม
อืม อืม
เออ
วันนี้เพิ่นว่า
เออ อยู่
ค่อนข้างจะว่าปกตินะครับเนาะให้ปกติกะ เพิ่นก็จะบ่เว้าหลายนะครับ ถามเลขก็บ่ได้ ให้เราเป็นแบบนี้เราจะบอกเลขนะครับ แต่มาแล้วเราก็บอกตัวเดียวเลยก็แล้วไปนะครับ เราก็เอาตัวนั้นละนะครับซื้อเลยคือหมอรวยว่าแล้วนะครับ
เออ
ลาวผัดก็ได้นะครับรัฐบาลไทยก็ได้นะครับ หรือจะไปทางฮานอยพิเศษก็ได้นะครับ อืม สำหรับคนพิเศษนะครับคนพิเศษก็ต้องน้อยพิเศษนะ
เออ
อ่านะครับขอบคุณน้ำหมอหลายที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
ผมมา
อืม ถามให้นะครับเพราะว่ามื้อนี้ ฟังเล่าวเพิ่นมาเด้อมื้อนี้นะครับมื้อนี้มีลาวพัฒนานะครับ ก็เลยถามให้นะครับเนาะ
อืม
อืม
ยังมองเลย พูด
ก็คงจะเป็นตัวเดียวแล้วพี่น้องนะครับถามเราบ่ปาก
จางเรา อืม ผม
ปกติเราเว้าแล้วเราก็สิบอกประมาณนี้แหละครับสำหรับคนพิเศษเฮานะครับ
ยัง
อืม
ยัง อืม
ลองติดตามนะครับแนวทางของเพิ่นเบิ่งนะครับ สำหรับคนพิเศษนะครับ มาเงียบซะหน่อยอย่าเมากัน หนาวไหมอย่าเมา
เออหนาวอยู่พ่อ
อืม เด็กเล่าพี่พอ
เออ แล้วไปกับหลวงเปล่า
เออเอาสารน้อยมาเนาะ
ที่ผมผม
นะครับ อืมเพิ่นบอกแค่นั้นแหละนะครับเพิ่นบ่บอกเลยนะครับ
เอาเกียร์เก็บปูเลยเออ
แสดงว่าตัวที่เราบอกเฮาแม่นแล้วนะครับ
เอาเอาบางทีไว้เพิ่น
เอาก็สรุปว่านำเอามาฮอดเพิ่นก็บอกเลยนะครับ สองห้าเจ็ดเด้อนะครับเล่นได้
ครับ
เทิงน้อยพิเศษเทิงลาวพัฒนาทางรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับผู้ อยากเล่นเนาะไกลมือไกลเว้นมากก็เริ่มจะแม่นนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ให้จ่อๆมืออยากจะแม่นแล้วเด้อนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ก็เบิ่งไว้ฟังไว้นะครับหรือเฮา ถ้าได้มั่นใจรัฐบาลไทยไกลมือต้องเอาทีนึงก็ได้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็เอา ไปเพียนบ้านไว้ก่อนทั้งพิเศษทั้งฝั่งลาวนะครับทั้งพัดพุ่นละลาวพัดเฮาพุ่นละนะครับ เอาขอบคุณพ่อเมาหลายเด้อครับที่แบ่งปันในทางช่องวันวันครับสวัสดีครับ